เพลงต่อไปก็เป็นเพลงที่ห้าครับช่วงที่ห้าของเล่นเพลงเก่านะครับก็เป็นเพลงของคนใส่แว่นดำบ้างนะครับ อาจจะตกใจเล็กน้อยนะว่าทำไมอยู่ดีใส่แว่นดำเพราะว่าผมไม่ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ว่าจะเป็นเพลงของดังพันกรหรือว่าเหน่ง Why Not Seven ดีนะครับผมเพราะว่า ร้องเพลงแล้วชอบใส่แว่นดำนะครับเห็นหลายเพลงนะครับที่เขาเลือกมาแล้วเป็นเพลงที่ใส่แว่นดำนะครับก็เลยเลือกของดังพันกรก่อนแล้วกันนะครับผมเพลงดังๆครับผม จากอัลบั้ม Absolute ดังครับ
มางำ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 ทำกระบิดกระเมียนมาวนวนเวียนเวียนไม่สนใจ หลบหลบแอบแอบอย่างก็กลัวใครจะรู้ไหมว่าอะไรที่ต้องการ อีเอ็ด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  มาอึกอักอึกอักบนอะไรนะ อะไรใครไม่รักใครไม่รักใครไม่อยากอยากอยู่อยู่ไม่อะไรไว้ไม่เห็นต้นชนปล่อยสักที จะพูดอะไรมันต้องมั่นใจ ว่าไปให้มันชัดๆดังๆดังๆเอาไอ้ฟ้ามันสะเทือนมันจะล่มทลายดังๆดังๆให้สถานอารมณ์ให้สนั่นหัวใจไปเลย จะเอากันจริงๆมันก็พอรู้จะลองใจเธอดูเอาไว้แน่ใจถ้าดอกรักตะโกนอย่างไม่อายใครจะทิ้งฉันทำไมไม่กล้าบอกจะพูดอะไรมันต้องมั่นใจ ว่าไปให้มันชัดๆดังๆดังๆเอาไอ้ฟ้ามันสะเทือนมันถล่มทลายดังดัง ดังๆให้สถานอารมณ์ให้สนั่นหัวใจไปเลย
ต๊อก ดังดัง ดังดัง เอาให้ฟ้ามันสะเทือนมันถล่มทลายดังดัง ดังดัง ให้สถานอารมณ์ให้สนั่นหัวใจดังดัง ดังดัง เอาไอ้ฟ้ามันสะเทือนมันถล่มทลายดังดัง ดังดัง ให้สถานอารมณ์ให้สนั่นหัวใจไปเลยดัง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  ต้อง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 